สวัสดีจ้าทุกๆคนค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะทุกคน หลังจากนี้ก็คือการจะได้มาขัดรองเท้าด้วยกันนะคะ หลังจากที่อ้ายจ่าเพิ่นได้กลับมาจากเล่นกีฬาจ้าทุกคนจ้า มาเตรียมโตเข้าวังจ้า เข้าเวรนะคะ เราก็จะขัดรองเท้า เฮาก็เลยอยากขัดคือเพิ่นจ้า ทำท่าถือว่าขัดให้แน่ เพิ่นว่าขัดเองโลดพะนะพี่น้องจ้า ข้อยก็เลยได้มานั่งสอนั่งเว้าอยู่นำเพิ่นนี่ล่ะจ้า สุดท้ายก็ได้ขัดเองจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ เฮามาเบิ่งเคล็ดลับของอ้ายจ่าในการขัดรองเท้าจ้ามื้อนี้ ขัดรองเท้าให้ใสกริ๊งไปเลยค่ะ เพิ่นว่าขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเช็ดรองเท้าก่อนค่ะทุกคน นี่เอารองเท้ามาเช็ดทำความสะอาดนะคะ พู้นแล้ว ขนาดเช็ดแค่นี้ก็ยังเหลี่ยมๆแล้วนะทุกคนจ้า เทื่อขัดเพิ่นสิเหลี่ยมขนาดไหน มารอชมจ้า นี่แหละก็เอาผ้าเช็ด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 ไปเรื่อยๆแล้วจ้า เพิ่นบอกว่าเอาผ้าเช็ดเช็ดให้สะอาดเนาะจ้า แล้วก็เอากีวีมาขัดใส่ตรงร่องรองเท้าค่ะทุกคน นี่ เพื่อไม่ให้มันลายมันแตกนะ นี่แหละ เพิ่นก็แนะนำว่าขัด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 ไป ทาไปทาไปทาไปหลายๆ เพิ่นว่า เนี่ย เพิ่นทาแล้วทาอีก ทาแล้วทาอีก แยงแล้วแยงอีกอยู่จ้าพี่น้องจ้า เอ้า ขัดลงไป เงาวับไปกับตา บ่ต้องใส่กระจกยากจ้าทุกคนจ้า แยงเกิบเพิ่นนั่นละ นี่ เสร็จแล้วก็เอาสำลีจ้า จุ่มน้ำเนาะจ้า แล้วก็เอามา เขาเรียกว่าอะไรอะ มาเช็ดอีกรอบนึงนะคะ ปั้นน้ำให้มันหมาดเนาะจ้า นี่ เอามาเช็ดสีดำๆออกที่เพิ่นทาไปเมื่อกี้นั่นละ อันที่สองค่ะทุกคน เอามาจุ่มนะคะ กีวี แล้วก็ขัดขัดขัดไปเรื่อยๆนะทุกคนจ้า นี่ล่ะจ้า เพิ่นก็ขัดจั่งซี้ล่ะ ขัดไปขัดวนไปวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าทุกคนจ้า ขัดไปเรื่อยๆล่ะจ้า ขัดไปจนกว่ามันจะขึ้นเงาจ้าพี่น้องเอ้ย ข้อยว่าแม่นหมดมื้อหมดเว็นนี่ล่ะจ้า ชีวิตอยู่กับเกิบอยู่จั่งซี้ล่ะ เห็นไหมล่ะ เงามากเลยใช่ไหมล่ะทุกคน เงาวับกับตาไปเลย เงาคักเงาแน่พี่น้องเอ้ย คันบ่เงาก็บ่งามเนาะ อันนี้ล่ะ ทีนี้เราก็เลยติดกับเขานะทุกคน ถ้าวันไหนเราไม่ได้ขัดรองเท้าเนี่ย มันรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันไม่เงายังไงก็ไม่รู้ว่า ต่อไปนี้เราก็ต้องได้ขัดรองเท้ากันทุกวันเลยนะ เห็นบ่เพิ่นว่าเงาบ่เพิ่นว่า เพิ่นอ้างเฮาเด้ทุกคนจ้า นี่ล่ะจ้า ขัดเช้าขัดเย็นนะคะ ต่อไปออกเวรมาเจ้าก็ต้องขัดให้ข้อยนะไอ้จ่า เจ้าห้ามบ่นรู้ไหม สู้ๆนะคะทุกคน ขัดเกิบต่อไปค่ะ